นี่ครับสภาพบ้านครับ ดูบ้านครับดูบ้านครับถ่ายบ้านครับ ดูบ้านครับ นี่ครับ นี่ครับคือบ้านสภาพบ้านนะครับโยม ครับพังครับพัง ฝนตก อ๋อ ครับครับ เอาอยู่สองคนเหรอ อ๋อสองคนใช่ไหมอ๋อ อ๋อบ้านเป็นโดนลมเหรอ
อ่าซ่อมฮะซ่อม
เหรอ
ซ่อม
เอาข้าวมาสองถุง แล้วก็มาม่ามาเอาไข่มา ใช่ใช่ ปลาป่องมาสอง
อันนี้อยู่กันสองคนเหรอคะ
อ๋อ
ครับ
ปลาป่องมาสองโห ขนาดนี้เลยเหรอ
เขามาแจก
พังขนาดนี้เลยเหรอ โห
ให้น้องขอเปิดแม็กนิดนึง
<coughs> ตอนนี้กำลังจะซ่อมใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเวลาฝนตกอ่ะ
ฝนตกมันท่วมแค่ตรงนี้ครับ
<laughs> แต่ดีนะที่ยังไม่หนักนะ
ใช่
อ๋อยังไม่หนักถ้าโอ้โหถ้าหนักเลยทำเรื่องอยู่นะ อ๋อ เอาวางให้เขา
อ๋อข้างล่างโอ้โห
เอาไว้เขา
ก็ป้าไปดีนะ
เอาไว้เขามีตู้เย็นไหม
มีครับ
มีตู้เย็นนะไอ้นี่นมสดนะ
ครับผม
ครับ ครับจะได้เอาไว้ประหยัดได้อีกเนาะ
ได้
ครับเอาไข่วาง <coughs> ข้ามมา ปลาป๋องไม่มาอีกชุดหนึ่งปลาป๋อง <coughs> เอามาอีกชุดหนึ่ง ปลาป๋องอีกชุดหนึ่ง จะได้ประหยัดได้ด้วย โอ้ย นี่ท่วมไหมเวลาฝนตกหนัก
ไม่ท่วมครับตรงนี้ไม่ท่วมครับ
เหรอ
มันเป็นบนดอนครับ
เหรอ อยู่กับพ่อสองคน
ใช่ครับ
เอาของมาให้เนาะพอดีผ่านมาเอาของมาแจกให้
ใช่
โอเคโชคดีนะ โอเค สุ่ม แล้วก็สัญจรคือเห็น แบบไหนแบบไหนก็ให้เลยโอเคนะเจอถ่ายรูปเขาได้เนาะครับถ่ายรูป ไปครับ นี่เราก็นี่ครับเรามาถ่ายนะครับเราก็เห็นแล้วครับอันนี้คือเราเห็น บ้านนะครับฝนตก น้ำท่วมนะครับแล้วก็ น่าจะหลังคาบ้านซ่อมเยอะเลยครับก็ดูสภาพบ้านเมื่อกี้นะครับก็ได้ถ่ายให้ญาติโยมเห็นนะครับ ไอ้ที่เราบริจาคเนี่ยคือเราจากคนที่แย่นะครับคนที่ก็ ลำบาก ครับ แล้วถ้าเราเจอคนติดเตียงเราก็ให้ครับโยม นะครับตอนนี้เราไปต่อกันนะโยมเนาะตอนนี้เรายังอยู่ในอำเภอสองพี่น้องนะครับ ตอนนี้เราอยู่อำเภอสองพี่น้องนะครับ ไปกันต่อครับ ไป